รู้ไหมว่าเรื่องราวของ IREN เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลประกอบการที่ผ่านมาแล้วนะ แต่มันคือเรื่องของอนาคตที่โคตรจะน่าจับตามองเลย IREN เนี่ยเขากำลังจะเปลี่ยนตัวเองจากนักขุดเหมืองธรรมดาธรรมดากลายเป็นผู้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI และคลาวด์รายใหญ่ ซึ่งทุกอย่างมันดูเหมือนถูกวางแผนมาอย่างดีเลยแหละ อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องคดีความกับ NYDIG ที่ว่ากันตามจริงแล้วอ่ะ IREN มีโอกาสชนะคดีนี้ด้วยซ้ำแต่มันดันยอมความกันเฉยเลยดิ ซึ่งการยอมความทั้งๆที่ตัวเองจะได้เปรียบเนี่ย มันมีเหตุผลเดียวเว้ย คือการตัดปัญหาจุกจิก เพื่อที่จะได้ไปโฟกัสกับดีลใหญ่ ๆ ที่จะตามมา มันเหมือนกับว่า เขากำลังเคลียร์ทางให้มันโล่งอะ แล้วก็เรื่องการทำงานนะ คือโคตรจริงจังเลย เขาจ้างทีมงานแบบเต็มเวลาสำหรับกะกลางคืนที่ชายเดรสเลยนะ คือให้ทำงานกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยอะนั่นแปลว่าเขาต้องการสร้างความจุแบบรวดโคตรเลย และที่พีคไปกว่านั้นคือ ความเร่งด่วนเนี่ย มันดันสอดคล้องกับช่วงที่พวก Hyperscaler คือผู้บริการคลาวด์รายใหญ่ จะได้รับ จี พี ยู จำนวนมากในช่วงไตรมาสที่ สี่ พอดี คือมันเป็นการเตรียมความพร้อมที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าแบบเป๊ะๆเลยอะ อีกอย่างที่เจ๋งมากคือ เรื่องการปรับตำแหน่งตัวเองในตลาด เขาถึงขนาดให้ทิมเดลคอร์ดผู้บริหารฝ่ายการค้า ย้ายจากแคนาดาไปอยู่ซิลิคอนแวลลีย์เลยนะ เพราะที่นั่นคือศูนย์กลางของ AI มันเป็นอะไรที่แบบแสดงให้เห็นว่าเขาจริงจังกับการเข้าถึงลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์มากแค่ไหน และเว็บของ IREN ตอนเนี้ยก็มีแต่โฆษณาพวกระบบ จี บี สองร้อย และ จี บี สามร้อย ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ที่หายากมาก แถมยังมีภาพที่สื่อว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับ NVIDIA ด้วย คือมันเป็นการตอกย้ำว่า IREN เดินตาม roadmap ของเจ้าที่สำคัญที่สุดในวงการ AI Compute เลยแหละ นอกจากนี้เขายังเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับบริษัทอย่าง CRWV และ NBIS ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ มันเป็นการบอกเป็นนัยๆว่า IREN ไม่ได้อยู่แค่ในวงการขุดเหมืองแล้วนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Neo Cloud ระดับแนวหน้าแล้วต่างหาก แถมยังมีการวางแผนที่จะปรับปรุงศูนย์ข้อมูลในเท็กซัสและแคนาดา ให้รองรับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวด้วย คือมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ก็ต่อเมื่อเขาต้องการรองรับ Workload AI ที่หนาแน่น และเรื่องการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะ หุ้นของ IREN ตอนเนี้ยก็ไม่ได้ขึ้นลงตามราคา Bitcoin แล้ว นั่นหมายความว่านักลงทุนมองข้ามบริการเก่าไปแล้ว แล้วไปให้คุณค่ากับความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทแทน ซึ่งการมองแบบนี้แหละ จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถในการระดมทุนได้อีกเยอะเลย เขายังบอกด้วยนะว่า ลูกค้าสนใจ Blackwell แบบระบายความร้อนด้วยอากาศจำนวนหลายพันตัวเลย และเขาก็ซื้อ Blackwell มาแล้ว สองพัน ตัวด้วย ซึ่ง บี สองร้อย มันเหมาะกับงาน Inference มากกว่า จี บี สองร้อย ทำให้ IREN สามารถรองรับงานได้หลากหลายขึ้น ส่วนเรื่องความน่าเชื่อถือ เขามีลูกค้าอย่าง Poolside ที่เคยใช้บริการมาก่อนแล้ว ซึ่ง Poolside ต้องการ จี พี ยู อีกประมาณ เก้าหมื่น ตัว การที่ IREN เคยให้บริการลูกค้าอย่าง Poolside มาก่อนเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือ ที่จะช่วยให้การเจรจากับลูกค้ารายอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นและใช้เวลาสั้นลงด้วย สรุปแล้วนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ปัญหาทางกฎหมาย การเร่งสร้างศูนย์ข้อมูล การย้ายทีมไปใกล้ลูกค้า การจับมือกับ NVIDIA การปรับโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ การเป็นเจ้าของ Blackwell และการมีลูกค้าเก่าที่น่าเชื่อถือ คือมันชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าดีลใหญ่ๆ ทั้งด้าน Colocation และ ซี เอส พี คือบริการคลาวด์ที่กำลังจะตามมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่อาจจะเกิดขึ้นนะ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในไม่ช้า สุดท้าย ถ้าฟังแล้วชอบสาระเนื้อหาแบบนี้ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามกับช่อง BowwieRam เพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ